ไปดูประเด็นการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชกันนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกามาแล้วนะคะบอกว่าเรื่องการเสนอชื่อก็ให้เป็นไปตามมติของมหาเถรสมาคมนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็จะมีหน้าที่ต่อในการทูลเกล้าทูลกระหม่อมเรื่องนี้ดูเหมือนว่าจะจบแต่ว่าสุดท้ายไม่น่าจะจบนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการเคลื่อนไหวออกมาจากฝั่งของพระเมธีธรรมาจารย์ชี้แจงบอกว่าจะเคลื่อนไหวภายใน 7 วันถ้าเกิดฝั่งของนายกรัฐมนตรียังไม่นำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายค่ะ
ครับคือถ้าย้อนไปนะครับทางนายกรัฐมนตรีเองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับเกี่ยวกับการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่นายกบอกนะครับว่าจะสามารถนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมได้ก็ต่อเมื่อนั้นเรื่องนี้จบแล้วนะครับปัญหาต่างๆจะสามารถเคลียร์ได้จนจบเมื่อวานนี้ครับนายกก็ออกมาพูดอีกครั้งนะครับเกี่ยวกับคดีที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือว่าสมเด็จช่วงก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบกันอยู่อย่างเช่นการครอบครองรถเบนซ์นะครับก็ต้องให้เวลากับเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบแต่ก็คงไม่จำเป็นที่จะใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาตรา 44 เพื่อที่จะเข้ามาดำเนินการในเรื่องนี้โดยต้องการให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายก่อนนะครับนายกบอกด้วยนะครับว่าทุกอย่างเมื่อเข้าสู่กระบวนการก็จะมีขั้นตอนดำเนินการสอบไปอย่างต่อเนื่องเมื่อวันนี้ทุกอย่างเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะได้ผลการตรวจสอบนะครับคือยืนยันนะครับว่าผลการตรวจสอบนั้นน่าจะออกมาในไม่ช้านี้ยกเว้นอะไรที่ไม่เข้ากระบวนการอันนั้นคือปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยผู้สื่อข่าวเองก็ถามต่อนะครับถึงกรณีที่พระเมธีธรรมจารย์เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนะครับเตรียมที่จะออกมาเคลื่อนไหวใน 7 วันหากยังไม่มีการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชพอผู้สื่อข่าวถามแบบนี้นายกนี่ดูเหมือนว่าจะควันออกหูเลยนะฮะอันนี้พูดการภาษาชาวบ้านอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมาทันทีนายกตอบคำถามแบบนี้นะครับบอกว่าตกลงประเทศไทยเป็นรัฐของใครคำสั่งคสช.เขาว่าอย่างไรชุมนุมเกิน5คนได้หรือเปล่าอยากเคลื่อนไหวก็ออกมา
สมเด็จพระสังฆราชอาจจะเป็นการ
ตกลงเป็นรัฐของใครในประเทศไทยเป็นของใคร
คือตรงนี้เป็นการเคลื่อนไหวซึ่งเราจะต้องเป็นในหน่วยงานของรัฐเนี่ยเราจะทำยังไงไม่ให้เกิดกระทบกระทั่ง
ก็ออกมาสิก็ออกมาดิกฎหมายเขามีหรือเปล่า คำสั่งคสช.เขาว่าไง ชุมนุมเกิน5 คนได้หรือเปล่าออกมาสิ จับวันนี้ไม่ได้ก็จับพรุ่งนี้ ใครทั้งนั้นน่ะไม่ว่าจะใครทั้งนั้นน่ะผมไม่ได้พูดถึงที่กล่าวชื่อมาหรอกทั้งหมดนั่นแหละวันนี้จับไม่ได้ก็จับพรุ่งนี้ไม่ได้ก็เมื่อรืนนี้ ยังไงก็โดนจับอยู่ดีแหละเพราะมันผิดกฎหมาย ผมไม่ปล่อยปละละเลยหรอก จะเอาไงล่ะจะเอาให้มันเละเทะไปหมดปล่อยใครจะทำก็ทำเหรอยื่นคำขาดกับผมอย่างนี้ได้เหรอ ผมควรเป็นคนยื่นขาดมากกว่ามั้งผมจะไม่ทำเลย
ค่ะในฝั่งของคุณไพบูลย์ นิติตะวันค่ะอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปช.นายแพทย์มะนาวโลหะวณิชอดีตศิษย์เอกวัดพระธรรมกายก็ไปยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นการคัดค้านการเสนอนามสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือว่าสมเด็จช่วงขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเพราะว่ามีคดีความแล้วก็เป็นการละเมิดพระธรรมวินัยค่ะ
ที่เรียนไปเมื่อตะกี้นะฮะก็คือเรื่องของการตรวจสอบว่าสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชและเป็นประธานมหาเถรสมาคมด้วยนั้นท่านได้ล่วงละเมิดพระธรรมวินัยตามที่ผมกล่าวหาไว้จริงหรือไม่นะฮะเพราะว่าท่านเป็นผู้พิจารณาเอง แล้วจะให้ผู้ที่กล่าวหาถูกกล่าวหาแล้วเป็นผู้พิจารณาเองไปพิจารณาเรื่องนี้ถ้าแม้ผลท่านออกมาบอกว่าไม่ผิดสังคมก็มีข้อถกเถียงไม่ยอมรับอยู่ดีแต่เพื่อให้ได้ข้อที่น่าจะเป็นทางออกที่โปร่งใสก็คือตั้งคณะกรรมการอิสระนะฮะที่ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒินะทางพระพุทธศาสนาทางพระธรรมวินัยนั้นเข้าร่วมเป็นคณะตามแนวทางที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเคยเสนอไปยังท่านนายกรัฐมนตรีในกรณีของพระลิขิตสมเด็จพระญาณสังวรแล้วนะครับ
ค่ะก็มีความเห็นทั้งสองด้านนะคะทั้งส่วนที่สนับสนุนแล้วก็ส่วนที่คัดค้านแต่ว่าในฝั่งของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณสุวพันธ์ตันยุวัฒนะค่ะก็บอกว่าหลังจากที่คณะกรรมการกฤษฎีกาตีความมาตรา 7 พรบสงฆ์ฉบับแก้ไขพ.ศ. 2535 ว่ามหาเถรสมาคมดำเนินการเสนอนามสมเด็จพระสังฆราชนั้นไม่ขัดกับกฎหมายกฤษฎีกาได้ทำความเห็นเรื่องการเสนอนามสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่มาด้วย ให้ความเห็นบอกว่านายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่เสนอนามพระราชาคณะเพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชและอยู่ในฐานะผู้รับสนองพระบรมราชโองการย่อมมีหน้าที่ความรับผิดชอบในการใช้ดุลพินิจโดยรอบคอบในทุกด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะก็คือการไปตรวจสอบข้อเท็จจริงข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องซึ่งเรื่องนี้ตนก็จะพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็รอบด้านให้ท่านนายกนั้นสามารถใช้การพิจารณาใช้ดุลพินิจได้อย่างถูกต้องต่อไปค่ะ
ครับก็ถือว่ายังคงมีความคิดเห็นที่หลากหลายอยู่นะครับกับการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่นะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าบทสรุปเรื่องนี้จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ